สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับครูน้อยบอนสีใน EP ที่ 35 นะคะ วันนี้จะมีบอนสีชายชลสวยๆ แล้วก็บอนสีอื่นๆนะคะ มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะรับชมบอนสีที่ครูน้อยจะแบ่งปัน มาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มกอค่ะ เป็นลูกไม้ที่ ลูกค้าโทรมาจองไว้แต่ยังไม่ได้แจ้งยืนยันมาว่าจะรับหรือไม่ อันนี้เป็นชุดที่ 6 นะคะ ท่านจองไว้คือชุดที่ 6 กับชุดที่ 12 ครูน้อยก็เก็บไว้ให้ ขอให้ท่านยืนยันมานะคะว่าท่านจะรับไหม ถ้าไม่อย่างนั้นครูน้อยคงจะแบ่งปันให้คนอื่นไปค่ะ สำหรับลูกไม้ฟอร์มกอนี้ 170 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าส่งค่ะ สำหรับค่าส่งของครูน้อยคิด 50 บาทจะกี่กระถางก็ได้ค่ะ คิดเหมาเหมา 50 บาทค่ะ สำหรับอันนี้นะคะมาให้ดูก่อน อันนี้เป็นบอนสีเสือพรานค่ะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วทั้ง 3 กระถางนะคะ อันนี้สำหรับถ้าใครจะรับ ครูน้อยแบ่งปันให้กระถางละ 70 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอแบบนี้ดูนะคะ จริงๆในกระถางนี้ ปลูกไว้แค่ต้นเดียวค่ะ แต่ก็แตกหน่อแตกอะไรมาเยอะเลย ถ้าหากใครชอบเป็นฟอร์มกอนะคะ แนะนำให้รับไป 3 ต้นเลย ถ้าเกิดใครรับ 3 ต้นนี้นะคะ ครูน้อยแบ่งปันให้ 3 กระถางนี้ 190 บาท แต่ยังไม่รวมส่ง สำหรับค่าส่งครูน้อยจะคิด คิด 50 บาทค่ะ จะกี่กระถางก็ได้คิด 50 บาทค่ะ มาดูต้นแรกที่ จะมาแบ่งปันให้นะ อันนี้คือชายชลค่ะ เป็นชายชลแยกหน่อค่ะ อันนี้สูงเกือบฟุต อยู่ในกระถาง 6 นิ้วค่ะ อันนี้ครูน้อยแบ่งปันให้ 180 บาท นี่นะคะ กัดสีสวยมากค่ะ อันนี้กัดสีทุกใบไม่หลุดป้ายเลยนะคะ 180 บาทค่ะ มี 3 ต้นค่ะ ต้นนี้ก็ 180 บาทเหมือนกันค่ะ ป้ายทุกใบค่ะ สวยมาก อันนี้เป็น ชายชลที่แยกหน่อค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่ 3 ต้นนี้จะสูงกว่าเพื่อนค่ะ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วเหมือนกัน นี่นะคะ ต้นไม้บอนสีชายชลประเภทนี้ที่ มีใบเขียวๆเยอะนี่จะโตเร็วค่ะ ท่านไปปลูกนี่ก็ ไม่ต้องห่วงว่า จะไม่รอดเพราะว่าทั้ง 3 ต้นนี่เลี้ยงไว้นอกตู้ เลี้ยงไว้นอกตู้ตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดเอาไปแล้วไม่ได้ใส่ตู้อบ มันก็จะ ไม่โตนะคะ แต่ถ้าอยากให้โตนี่ใส่ในถุงอบนี่ดีที่สุด ที่คุณน้อยเคยทำคลิปไว้ว่า ถ้าอยากให้บอนสีโตเร็วนี่ไปใส่ในถุงอบ ลงทุนซื้อตะกร้าใบละ20 บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ ขันรองน้ำ แล้วก็ถุงใสๆ แล้วก็มาอบไว้ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ พอประมาณเศษ1/5ของกระถางเนี่ย แล้วบอนสีของเราจะโตเร็วมากค่ะ สำหรับ3ต้นนี้นะคะ ใครสนใจโทรมาจองได้เลย คุณน้อยมีแค่3ต้นค่ะ อันนี้เป็นบอนสีชายชล ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะ สำหรับต้นนี้คือศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองต้นนี้โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว เนี่ยกัดสีสวยมาก เป็นต้นที่ผ่าหัวเองค่ะ ในกระถางนี้จะมี2ต้นนะคะ เนี่ย แล้วก็ใหญ่แล้วด้วย สูงประมาณ1ไม้บรรทัด อันนี้คือต้นแม่ที่ผ่าหัว นี่เป็นต้นจอมนะคะ เป็นต้นจอมที่ผ่าหัวตอนนี้แตกหน่อมาอีกแล้ว จริงๆจะใหญ่ได้มากกว่านี้นะ แต่นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง เป็นกระถางแค่8สำหรับต้นนี้คุณน้อยแบ่งปัน180 บาทค่ะ180 บาทเท่าชายชลนะคะ แต่มี2ต้น อันนี้อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกระถางนะคะ อ๋อ เปลี่ยนได้แล้วเพราะว่ารากทะลุกระถางแล้ว สามารถไปเปลี่ยนกระถาง8นิ้วแบบต้นจอมนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแล้ว ก็จะโตเร็วนะคะ อันนี้คือศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆ สูงแล้ว นี่นะคะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้สบายบาง สำหรับใครที่ชอบสายหวานๆ เนี่ยสบายบางใบใหญ่มากค่ะ ในกระถางนี้มี3ต้นค่ะ คุณน้อยคิด180 บาท เท่าชายชลเท่าศิลาหุ้มทองนะคะ แต่สูงมาก สูงเกินไม้บรรทัดค่ะ อันนี้สบายบาง อันนี้กัดสียังไม่เต็มที่นะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่จะเป็นสีชมพูสวยมากเลย อันนี้กระดูกขาวนะคะ เนี่ยในกระถางนี่มี3ต้นค่ะ ถ้าใครไม่ชอบต้นใหญ่มีต้นเล็กนะคะ ต้นนี้ อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ แต่มีต้นเดียวแต่ก็กัดสีแล้วนะคะ เพราะโตแล้ว ฝ่าจะปลูกให้กัดสีได้ขนาดนี้ใช้เวลาหลายเดือน เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่รับไปไม่ต้องห่วงว่า จะต้องเลี้ยงอีกนานฝ่าจะกัดสีนะคะ นี่เลี้ยงมานานแล้ว สำหรับกระถางนี้คิด130 บาทค่ะ เพราะมีต้นเดียว มี2ต้นด้วยนะคะ มี2ต้นแต่ต้นเล็ก อันนี้คิด130 บาทค่ะ เนี่ย กัดสีสวยนะคะ ใครชอบใสหวานๆต่อไป อันนี้130 บาทต่อไปค่ะ ต้นนี้คือเจ้าจักรพรรดิด่าง อันนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เนี่ยด่าง สำหรับต้นนี้ครูน้อยคิด 150 บาทค่ะ กระถาง 5 นิ้ว ไซส์นี้กำลังสวยนะคะ ถ้าโตมากเวลาเดินทางขนส่งเนี่ยอาจจะเหี่ยวเฉา แต่ถ้าต้นขนาดนี้กำลังดีค่ะ ท่านรับไปแล้ว ถ้าเกิดรับในเวลากลางวันก็อย่าเพิ่งไปแกะกล่องค่ะ ให้แกะกล่องในช่วงตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำทิ้งไว้ในร่มก่อน ให้ต้นไม้แข็งแรง ให้ปรับสภาพกับ ภูมิอากาศของสถานที่ใหม่ก่อน แล้วท่านค่อยไปเปลี่ยนกระถาง สามารถเปลี่ยนกระถางได้นะคะ หรือจะยังไม่เปลี่ยนก็ได้ อันนี้รากทะลุกระถางแล้วนะคะ เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนเป็นกระถาง6ก่อนก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกระถาง8เนี่ย เปลี่ยนเป็นกระถาง6แบบนี้ อันนี้กระถาง6 อันนี้กระถาง5นะคะ อันนี้150 บาทค่ะ เจ้าจักรพรรดิ ต่อไปอันนี้ สักกะนิมิตค่ะ สักกะนิมิตนี่เป็นไม้ที่ไม้กัดสีนะคะ ไม่ใช่ไม้ป้าย แต่ กัดสีแล้วสวยค่ะ แล้วก็แตกกอเร็ว แตกกอเร็วมาก อันนี้อยู่ในกระถาง6ค่ะ ในกระถาง 5.5 ค่ะ สวยนะคะ อันนี้ก็150 บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะคะกำลังกัดสีสวยเลย กำลังโตเลยค่ะ ท่านยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เลี้ยงไว้สัก 2-3 เดือนก่อน ต่อไป ต้นนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ ศิลาหุ้มทองต้นนี้จะเล็กกว่าต้นสักครู่นี้นะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง5ค่ะ ก็มีต้นหรือ2ต้นนะแต่ต้นเตี้ย ต้นนี้คิด130 บาทค่ะ ถ้าใครอยากประหยัดรับต้นนี้ไปนะคะ130 บาท แต่ถ้าใครใจร้อนอยากให้โตเร็วนี่ต้นนี้โตแล้วนะคะ ต้นนี้150 บาทค่ะ แต่แข็งแรงทุกต้นนะคะ เพราะว่าทุกต้นที่ครูน้อยมาโพสต์วันนี้เลี้ยงนอกตู้หมดเลยค่ะ เลี้ยงนอกตู้หมดเลยนะคะเนี่ย130 บาท กัดสีสวย กำลังโตเลยค่ะ หน้านี้บอนสีโตเร็วนะคะ ต่อไป ต้นนี้ จอมทัพค่ะ จอมทัพต้นนี้ครูน้อยผ่าหัวเองนะคะ เนี่ย อันนี้คือต้นจอม ต้นจอมที่ครูน้อย เลี้ยงไว้ในกระถาง8นิ้วค่ะ ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะคะ ใหญ่เต็มที่ได้อีกค่ะ อันนี้กำลังโตเลย กระถาง5นิ้ว อันนี้ครูน้อยคิด130 บาทค่ะ แข็งแรงแล้วนะคะ เนี่ย ต้นไม้ถ้าโตขนาดนี้จะโตเร็วนะคะ จะแข็งแรงเพราะว่าฟื้นตัวแล้ว ถ้าเป็นกระถาง4นิ้วเราก็ต้องเลี้ยงอีกพักหนึ่งถึงจะโต แต่ตอนนี้เป็นต้นไม้ที่เริ่มโตเริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ฟอร์มกอค่ะ ที่สักครู่นี้ครูน้อยบอกว่า มีคนจองไว้แต่ยังไม่ติดต่อมา ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ไปรษณีย์ที่นี่เขาจะไม่รับปลายทางค่ะ ก็ขอคนที่พร้อมโอนนะคะ อันนี้นะคะ สำหรับอันนี้เมื่อกี้ที่บอกว่า เสือพรานค่ะ ถ้าใครรับ3ต้น ครูน้อยคิด190 บาทค่ะ แต่ยังไม่รวมส่งนะคะ รวมส่ง50 บาท นี่นะคะ โตไปจะเป็นแบบนี้ เป็นบอนสีที่ใบใหญ่ ใบใหญ่เกือบเท่า Black Magic เลยค่ะ ทีนี้จะมาให้ดู บอนสีที่ ครูน้อยทำคลิปใน EP ที่ 31 ที่บอกว่าบอนสีก้านยาวเนี่ย จะทำยังไงให้ก้านสั้น ครูน้อยก็ตัดยอดเลยค่ะ มี3ต้นที่ครูน้อยตัดยอดนะคะ คือมีชายชลค่ะ ที่ต้นสูงมากเลย อันนี้ออกมานะคะ เตี้ยเนี่ย ต่อไปอีก2ต้นเป็นต้นไม้ตระกูลไก่ค่ะ นี่ก็เนี่ย แต่ไก่ยังไงก็สูง แต่ก็แตกใบใหม่มาสวยนะคะ กัดสี เราตัดยอดไปเวลาแตกใบใหม่มา มันก็จะกัดสีเหมือนต้นแม่เลยนะคะ อย่างชายชลนี่ ใบใหญ่มากนะคะ แต่ก็ไม่สูงเท่าต้นเดิมที่ก่อนที่จะตัดยอดนะคะ ก็ลองเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ จริงๆครูน้อยทำหลายต้นที่ว่าตัดยอด แต่ยังเริ่มแตกอยู่ แต่สำหรับ3ต้นนี้ตัดก่อน ก็เลยแตกก่อน เมื่อไม่นานมาเอง ท่านลองย้อนไปดูคลิปที่ EP 31 นะคะ ที่ครูน้อยตัดยอด นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้อยมีบอนสีมาแบ่งปันเท่านี้ เพื่อนๆอย่าลืม เข้ามาทักทายกันนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามช่องครูน้อยบอนสีด้วยค่ะ แล้วเราจะได้เจอกันบ่อยๆ สำหรับบอนสีในตู้นี้เป็นบอนสีที่ บางต้นมีชื่อบางต้นเป็นลูกไม้ แล้วครูน้อยจะ พามา ชมบ่อยๆนะคะ สำหรับอันนี้เป็น มัคควานรังสรรค์ค่ะ ในกระถางนี้ปลูกต้นเดียวนะคะ ปลูกต้นเดียวแต่ตอนนี้เป็นฟอร์มกอเลย เนี่ย แตกลูกแตกหลานเต็มเลยอยู่ในกระถาง10 นิ้ว อันนี้เลี้ยงในตู้ แต่ก็สามารถไปเลี้ยงนอกตู้ได้ ครูน้อยเอาต้นเล็กไป เลี้ยงนอกตู้ค่ะ ส่วนต้นนี้ ธาตุบางแก้ว อันนี้เป็นต้นจอมที่ครูน้อยผ่าหัว แบ่งปันเพื่อนๆไปหลายคนแล้ว ธาตุบางแก้วนี่สามารถเลี้ยงนอกตู้ ได้งามมากเลยนะคะ จะใบใหญ่มากเลย เดี๋ยวว่างๆจะเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางถัง10ค่ะ เพราะว่าต้นนี้โตเร็วมากแล้วก็ไปเลี้ยงนอกตู้ พอพื้นที่ในตู้มันเต็ม ก็เลยจะนำไปเลี้ยงนอกตู้ เดี๋ยวคราวหน้าครูน้อยจะ ให้ดูนะคะ ธาตุบางแก้วที่เลี้ยงนอกตู้นี้ใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่วันนี้ครูน้อยไม่ได้เตรียมมาให้ดู สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแวะชมค่ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาแวะชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ